ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องศิษย์กรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเห็นช่วงนี้ทาง กรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่าจะมีฝนฟ้าคะนองใน บ้านเรานะครับแล้วก็หลังจากผ่านพิธีการแรกนาขวัญมาแล้ว ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกันบ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเว็บของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับปัจจุบันนี้ อุณหภูมิเนี่ยก็ยังสูงอยู่ ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศานะครับ มาดูรายงานประจำวันของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด นะครับ ในช่วงที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด นี้นะครับขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ส่วนในทางภาคเหนือนะครับด้านซ้ายมือด้านบนอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ มีฝนฟ้าในตอนกลางฝนฟ้าคะนองประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรเพชรบูรณ์ ส่วนภาคกลางเนี่ยกลางวันร้อนในตอนกลางวันฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีฝนแถวนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสระบุรีกรุงเทพปริมณฑลฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้แก่ระนองพังงาและกระบี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกลางวันร้อนฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่เลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาและบุรีรัมย์ ภาคตะวันออกนะครับฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝนหนักบางแห่งได้แก่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาเราดูพยากรณ์รายภาคเจ็ดวันนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับอันนี้ขออนุญาตตรงสื่อมันเล็กเนาะ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด คาดหมายอากาศลักษณะอากาศวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เนี่ยจะมีความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ จะส่งผลให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยและลมใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน แบบนี้นะครับจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้เนี่ยพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนลดลง มีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง สำหรับภาคใต้นะครับในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้และฝั่งฝั่งทะเลอันดามัน ทำให้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมช่องแคบมะละกา แล้วก็ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งด้วยนะครับ ข้อควรระวังในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด นี้ขอให้ประชาชน บริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงด้วยนะครับ ส่วน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก นะครับ ซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันในฝั่งภาคใต้ด้วยมาดู คาดหมายอากาศรายภาค สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ภาคเหนือในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคมเนี่ยกลางวันอากาศร้อนถึงร้อนจัดจะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคมเนี่ยมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ แล้วก็ภาคกลาง สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด มีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เนี่ยจะมี ฝนลดลงนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด มีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ สิบสองถึงสิบสี่ เนี่ยมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบเอ็ดถึงสิบสอง นะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เนี่ยมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพปริมณฑล สิบเอ็ดถึงสิบสาม เนี่ย มีฝนประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสาม เนี่ยจะมีฝนทุกภาคเลย หลัง สิบสาม ลงไปเนี่ยฝนก็จะน้อยลงนะครับ และก็จะมีอากาศร้อนตามมาอยากให้พี่น้องเกษตรกรดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด ของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นแผนที่อากาศนะครับ ก็จะเห็นว่ามีภาษาอังกฤษที่ว่าตัว H กับตัว L นะครับ ตัว L เนี่ยเป็น ร่องฝนร่องกดอากาศนะครับเกี่ยวกับร่องร่องฝน ตอนนี้เนี่ยยังอยู่แถวประเทศจีนนะครับ ประเทศจีน เวียดนามก็ยังมาไม่ถึง ลาวก็ยังมาไม่ถึง พม่าก็ยังมาไม่ถึง และประเทศไทยก็ยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ยังไม่ใช่ช่วงฤดูฝนเต็มตัว ก็จะมี ลม ความกดอากาศที่รายงานไปเมื่อกี้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ลมต่างๆมันพัดปะทะกันระหว่างร้อนกับเย็น มันจึงทำให้เกิดฝนในบ้านเรามากผิดปกติในช่วงนี้ แต่สำหรับร่องฝนเนี่ยยังมาไม่ถึงมากนักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพยากรณ์อากาศจากเว็บบินนี่ละครก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับ ก็จะเห็นว่าฝนเนี่ยกระจายอยู่แถวภาคอีสานติดต่อกับภาคเหนือตอนล่าง แต่พิโลกขอนแก่น เพชรบูรณ์ส่วนนี้นะครับ ก็จะมีฝนอยู่ประมาณช่วง สิบห้านาฬิกาณปัจจุบันนี้นะครับ และก็ส่วนฝั่งภาคใต้ เราไปเริ่มกันนะครับ วันนี้เนี่ยก็ตอนดึกๆเนี่ยก็จะยังไม่มีฝน พอเข้าสู่เขตวันอาทิตย์นะครับ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกเจ็ด เนี่ย ช่วงดึกๆก็ยังไม่มีฝน ช่วงเช้าก็จะเห็นฝนเข้าบ้างประมาณ เก้านาฬิกาอยู่แถวอุบลราชธานี แล้วก็ขยับขึ้นมาแถวมุกดาหารนะครับ ส่วนช่วงบ่ายๆเนี่ยฝนก็จะแถวเวียดนามลาว แล้วก็ประมาณทุ่มหนึ่งฝนก็จะอยู่แถวภาคเหนือภาคอีสานเป็นหลัก ส่วนวันที่ ประมาณที่สิบสามเพื่อนๆดูนะเห็นไหม วันที่สิบสามน่าจะเห็นเขาฝน ขอย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ในวันที่สิบสอง สิบสามเนี่ยมันจะมีเขาเขาฝนให้ดูอยู่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ในโซนในโซนภาคอีสานเห็นไหมครับ วันที่สิบสองเนี่ยคือวันพรุ่งนี้ประมาณ สิบแปดนาฬิกาในโซนภาคอีสานตอนบนเนี่ย หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่น มหาสารคามร้อยเอ็ดบางส่วนอันนี้ก็จะมีฝน ตกหนักอยู่พอสมควรนะครับมันสีเหลืองออกแดงเนาะนะครับ หลังจากเข้าสิบสองช่วงดึกๆฝนก็จะเริ่มจางลง นะครับ วันที่สิบสามเนี่ยก็จะช่วงดึกๆก็จะไม่มีฝนก็จะมีแถวฝั่งเขมรหรือกัมพูชา แล้วก็วันที่สิบสามตอน แปดเก้าโมงเช้าเนี่ยก็จะมีแถวอีสานตอนบน อ่านะครับหนองคายมุกดาหารสกลนครนครพนมแล้วก็กระจายอยู่แถวอีสานตอนบนแล้วมาทางฝั่งภาคตะวันออก พอเข้าวันที่สิบสี่นะครับเข้าวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเนี่ย ก็จะเห็นว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งในช่วงเช้า แล้วก็พอสายๆเริ่มบ่ายมาเนี่ยทางฝั่งภาคกลางก็จะ มีฝนบ้างนะครับมีฝนบ้างไม่มากแต่ทางฝั่งอีสานเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีฝนแล้วในวันที่สิบสี่นะครับ ในวันที่สิบห้าวันพุธนะครับวันพุธที่สิบห้าก็จะเห็นว่า ช่วงดึกๆเนี่ยบ้านเราก็จะไม่มี ส่วนไหนเลยที่มีฝนก็จะมีบ้างแถวฝั่งตะวันออก แล้วก็กรุงเทพปริมณฑลบ้างเล็กน้อยในช่วงบ่ายโมงของที่สิบห้านะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายของวันที่สิบแปด สิบห้าพฤษภา ช่วงทุ่มสองทุ่มเนี่ยก็จะมีฝนทางภาคใต้แล้วก็จะจางหายไป วันพฤหัสที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกเนี่ยก็จะ เห็นว่าฝนเนี่ยจะอยู่ทางภาคเหนือบ้างเล็กน้อยนะครับแถวเชียงใหม่เชียงราย นะครับในส่วนนั้นแล้วก็บ่ายๆก็มาส่วนทางภาคกลาง แล้วก็ทางฝั่งภาคใต้ภาคใต้ก็จะมีฝนประมาณ สิบห้านาฬิกาประมาณบ่ายสามของวันที่สิบหกพฤษภาคมถูกวันพฤหัสบดีนะครับบ่ายสามเนี่ยภาคใต้จะตกหนักไล่ตั้งแต่นครศรีธรรมราช ลงมาถึง ยะลาปัตตานีนราธิวาสเลยนะครับ ในช่วงวันที่สิบหกเนี่ยช่วงบ่ายๆก็จะไม่มีฝนภาคไหนแล้วนะครับ ทีนี้ ก็ขอสรุปจากเว็บวินนี่ ดอท คอม กันก่อนนะครับ ที่จะมีฝนเยอะหลังจากวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะประมาณวันที่สิบสาม สิบสามมันก็จะอยู่โซนแถว ทาง ภาคอีสานกับทางภาคเหนือเป็นหลัก ถ้าสิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย แถวอีสานเหนือกลางตะวันออกจะไม่มีละหรือมีน้อยมากแต่จะเป็นอากาศร้อนแทนนะครับ ส่วนสิบหกเนี่ยมันจะเป็นฝนของทางภาคใต้และตั้งแต่นครศรีธรรมราชมาถึงยะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับ
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ